สวัสดีเจ้า เข้าป่าแหมแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มาตวยกั๋นเจ้า เก็บเห็ด อัลลอฮ์ ฝากติดต๋ามสาวเฒ่าในต่างแดนตวยเจ้า มา อะโถ เจอเป๋นหมู่แล้ว เห็ดเหลืองๆ สีเหลืองเจ้า เป๋นหมู่เป๋นหมู่ ป๊าดโถ โถ โถ ดู นี่หันก่อลอ นี่เห็ด เห็ดมันปูนั่นน่ะเจ้า ดู นี่แหมดอก ดู อุ้ย เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บบ่ได้ละ ก๋องไว้นี่ เอา พอเต๊อะ นี่แหมดู ดู โอ้ ขนาดเลยเจ้า อีกเป๋นต๋าตี้ม่วนเด้ ดู นี่แหม โอ้ มีเห็ดตุ่มๆ จี้หน่อยๆ อู้ นี่แหมดู โอ้ ว้าว โอ้ย จะได้อะเนี่ย บ่มอยู่หั้นดอก ดู ดู อุ้ย ขนาดนักเจ้า เอา เก็บ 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 ดู ซ่อนอยู่นี่ละ ดู ก๋องไว้นี่ เอา นี่แหมสองดอก งามขนาดเจ้า แข็งๆ เละบ่ นี่แหมบ่ละ ตรงนี้ก็เยอะ โอ้โห เต๊อะเจ้า ผ่อเอาเต๊อะ ดู ขนาดนัก ป่าเห็ด โอ้ นี่แหมเนาะ อันนี้ซ้ำงาม นี่ผ่อละ แข็งเลยเจ้า ดู นี่แหมดู งามๆ เจ้า นี่แหมดอก เอา เก็บเอา เก็บเอา เต๊อะ เอาเด้อ แดดออกแล้วเฮา โอ้ อันนี้ซ้ำดอกใหญ่ โอ้ ขนาดเจ้า ซ่อนนี่แหม โอ้ อันนี้ก็ใหญ่นี่ นี่ สองดอกนี่ใหญ่เจ้า ขนาดนัก เห็ดออกดู โอ้ย ป๊าด เรียงแถวกั๋นผ่อดู โถ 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 นี่แหมผ่อลอ ป๊าด โถ โถ ธัมโมสังโฆ นักแต๊นักว่า นี่แหละ ดู ขนาดเจ้า ผ่อเอาเต๊อะ ผ่อเลย ดู จะออกป่าได้บ่นี่ เมาเห็ดนี่ กี่โมงกี่ยามแล้วบ่ฮู้นี่ เมาเห็ด บ่ได้ผ่อนาฬิก๋งนาฬิกาละ โอ้ นี่ซ้ำดอกใหญ่ ดู ดู นี่แหมดู ดู ขนาดเจ้า พอเต๊อะ โอ้ย เอ็ดแล้วนะ ดู โอ้ นี่แหมดู เฮ้ย เต็มตะกร้าละ โอ้ ได้หลายดอกหลายอัน อุ้ย เก็บ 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 เต็มตะกร้าเลย เต๊อะ เอา เถิงเวลานั่งละ อ้าว นั่งตัดตี๋นละเจ้า ใก้จะกลับบ้านละ ของนั้นน่ะก็มาแหมใหม่